والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกับความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณา พระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์ถึงได้รับความดีงามนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺทุกท่านครับดัมมุนกัซบินนะครับเลือด หลักฐานฟอร์มเลือดโกหกที่บรรดาพี่ๆของท่านนบี ยูซุฟอะลัยฮิสสลามร้องไห้พาไปหาแล้วก็ไปหาคุณพ่อคือท่านนบียากุบแล้วก็สร้างหลักฐานเท็จว่า นี่แหละเสื้อของยูซุฟที่นำมาเนี่ย มันมีแต่เลือดของยูซุฟน้องรัก นะครับ ท่านนบียูซุฟยากุบอะลัยฮิสสลามรู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขานำมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกแต่ด้วยกับความรักของพ่อที่มีต่อลูกนะครับคุณพ่อคุณแม่ย้ำนะครับว่า เขารักท่านทั้งสองรักลูกๆทุกคนแหละนะครับวายะอูอาลากอมีซินบิดัมมินกัซบิน มาหาคุณพ่อด้วยกับ เสื้อของยูซุฟแล้วก็ เอาแพะเอาเลือดเลือดแพะหรือเลือดแกะที่พวกเขาเชือดแล้วก็เอามาชุบ ที่เสื้อของยูซุฟแล้วก็นำเอาแบบนี้เอาเสื้อตัวนี้ไปให้กับคุณพ่อแล้วก็บอกว่านี่คือ เสื้อของยูซุฟน้องรัก ฮาซาดามุนยูซุฟวะกานะอาบูฮุมยะกูบนบียันพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ถ้าว่าใครได้ถูกทดสอบแบบนี้พี่น้องพี่น้องครับเวลาเราถูกทดสอบเนี่ย เรื่องความเสียใจเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ตามขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เยอะนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างพยายามที่จะ มีความรู้สึกหวังดีกับลูกนะครับอย่าเพิ่งไป พูดหรืออะไรก็ตามลูกก็เหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะแต่คุณพ่อคุณแม่หรอกครับจะต้องคิดดีแล้วก็จะต้องบางเรื่องต้องบอกด้วยกับเหตุผลเรื่องผิดเรื่องถูกก็ต้องบอกด้วยกับเหตุผลกับลูกๆนะครับบางเรื่องเนี่ย ก็ต้องบอกกับเขานะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้หาทางออกบางเรื่องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่รู้แล้วแหละ แต่ จะหาทางออกอย่างไร นะครับบางทีนิดนึงบางทีลูกๆก็คิดมากไปเลยนะครับโดยประมาณนั้น อืมแต่ความรักของพ่อแม่เนี่ยเป็นน้องครับอย่างที่นำเรียนว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่ไม่รักลูกนะครับนักประวัตินักอะไรจิตวิทยาฝรั่งก็บอกลูกคนกลางมีปัญหาก็จริงไม่ใช่หรอกนะครับแล้วเราก็คงจะไม่ให้ความคิดแบบนี้มาครอบงำความรู้สึกเพราะเราทุกคนนั้นเป็นพี่น้องกันนะครับอย่าปล่อยให้ชัยฏอนมารร้าย มาทำให้ความเป็นพี่น้องนั้นเกิดความอิจฉาริษยากันเหมือนตัวอย่างของ ท่านนบียูซุฟกับพี่ๆของท่านความอิจฉามันทำให้เกิดคนโกหกกันความอิจฉาทำให้คนทำร้ายกันความอิจฉาทำให้คนไม่ซื่อสัตย์ต่อกันและที่น่าอันตรายก็คือ พี่น้องกันนี่แหละเหมือนกับท่านนบียูซุฟนี่แหละครับพี่น้องครับพวกเขาไปหาท่านนบียะกูบวะกานะชัยคอนกะบีดวะกานะอักอะกอละมินันอาลาดีท่านนบี ยะกูบรู้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น วะกานะยะกูบยาเรฟูอันนัลซะบะอีซาอากะลาอินซานัน ยารหะฮูวะชักกะกอมีสแน่นอนครับ ง่ายเลย ว่าถ้าหากว่าหมาป่าหรือสัตว์ร้ายหรืออะไรเนี่ย เวลามันจะมาทำร้ายคนแน่นอนครับอย่างน้อยเสื้อที่จริงอ่ะชัดเจนก็คือเสื้อผ้ามันจะต้องฉีกขาดใช่ไหม สมมติเราโดนสุนัขกัดสมมติ เดินเดินไปขับมอเตอร์ไซค์ไปแต่นอนใส่เสื้ออะไรมันก็ต้องกัดมันก็ต้องเป็นรอยใช่ไหมเหมือนขับมอเตอร์ไซค์ขับรถเนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับเสื้อผ้ามันต้องมีรอยขาดมีรอยฉีกขาด นะครับมีรอยชำรุดหรืออะไรก็แต่สมมติว่าเอา เอาหัวเข่าลงพื้นเนี่ยเป็นน้องครับลากไปบนถนนเนี่ยครับ แน่นอนครับตรงไอ้ ไอ้มันต้องมีร่องรอยมันต้องมีเลือดมีอะไรเป็นร่องรอยจริงๆแต่เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเป็นเด็กยังไงก็ยังเป็นเด็กของพี่ๆของยูซุฟก็คือ เสื้อผ้ายังดีอยู่ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยข่วนไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย เสื้อไม่ได้บกพร่องไม่ได้ ชำรุดหรือฉีกขาดแต่มันมีเลือด ติดอยู่ นะครับนี่คือความรู้เท่าไม่ถึงกันเพราะว่าอะไรอะกอลามินันเอาลาดีคุณพ่อคือท่านนบียะกูบรู้ดี กว่ารู้ดีว่าพี่ๆของยูซุฟเนี่ยมาหลอก นะครับอะกอลา นะครับ สิ่งที่สติปัญญาหรืออะไรทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง วะกะนายกอมีสุนยูซุฟซาลิมันนะครับปรากฏว่าอะไร เสื้อของท่านนบียูซุฟยังซาลิมยังยัง ยังดูดียังไม่ขาดวะกะนากอมีสุนยูซุฟซาลิมันวะกะนา มัสบูกอนฟิดดามีแต่ถ้าว่ามันถูกอาบชโลมนะครับถูกย้อมด้วยเลือด ฟะฟะฟะอารอฟะอันฮูดัมุนกัซิบุนรู้ดีว่านี่คือเลือดปลอม หรืออีกนัยยะหนึ่งคือหลักฐานเท็จนะครับ ดัมมุนดัมมุนแปลว่าเลือดนะครับกัซิบุนก็คือโกหกเลือดโกหกแต่ถ้าพูดอีกคำก็คือหลักฐานเท็จนั่นแหละครับวะอันนัลกิสซอตุนซะบีกิสซอตุนมาอิซอตุนครับเรื่องที่พี่ๆของยูซุฟบอกกับท่านมันเป็น มันเป็นคำพูดที่เลื่อนลอยอ่ะมันเป็นกิสซอ ครับเป็นกิสซอเป็นเรื่องที่โกหกท่านก็รู้ดีเลเอาลาดีฮีบันฮาซิฮินกิสซอตุน วะดะกูมูฮา ฟาซับรุนจามีลุนพี่น้องครับถึงแม้ว่า นบียะกูบอะลัยฮิสสลามจะรู้ดีว่าพี่ๆของยูซุฟนั้นพากันอิจฉาโกหกแต่ด้วยอะไรครับความซอบรุนจามินซอบัตอย่างอดทนฟาซอบรุนจามีลุน ความอดทนของท่านนบียูซุฟนบียะกูบอะลัยฮิสสลามซอบรุนจามีนอดทนอย่างสวยงามอ่ะ พี่เราจะหาคำจะพบกับคำว่าซอบรุนจามีลุนได้ในอัลกุรอานเช่นกันครับซอบรุนจามีนอดทนอย่างดียิ่งอดทนอย่างสวยงามอดทนแล้วก็มีเป้าหมายว่าอัลลอฮ์จะทรงคลี่คลายสิ่งนั้นให้ครับซอบรุนจามีลุนของท่านนบี ยะกูบอะลัยฮิสสลาม วะฮาซินายะกูลอาลายูซุฟท่านมันเป็นการสร้างความเสียใจถึงแม้จะเสียใจอย่างไรท่านก็ยังคงรักพี่ๆของยูซุฟรู้ว่าลูกมันมาหลอกมาโกหก ฮุสนัน ชะดีดัน เสียใจมากๆวะลากินนะฮูซอบรอซอบรอนจามีลันก็ยังคงเน้นย้ำมาวะลากินนะฮูซอบรอซอบรอนจามีลัน ท่านนบี ยะกูบอะลัยฮิสสลามยังคงอดทนและยังคงอดทนได้ยังอดทนอย่างสวยงามอดทนยิ่งครับคือเรื่องราวส่วนหนึ่งครับหลังจากที่เรื่องราวผ่านไปแล้ว คุณพ่อ ลูกๆพี่ๆของยูซุฟมาแล้วก็พูดโกหกกับคุณพ่อความอดทนก็ยังคงเกิดขึ้นกับท่านนบียะกูบ มาหันมาดูเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามขณะที่อยู่ในบ่อลึกครับในตอนที่หกนะครับ ของหนังสือเล่มนี้ครับ ยูซุฟะฟิลบิร วะรอยะอันอิควาตุอิลัลอิลัลบัยติวะตารอกูยูซุฟะอิลัลบิรีอาฟีบิรีวะรอยะอุลิควานครับพี่พี่บรรดาพี่พี่ของยูซุฟกลับไปบ้านรอยะอูอิลัลบัยไปกลับไปบ้าน วะตารอกูยูซุฟพวกเขาทิ้ง ยูซุฟไว้ในบ่อลึก ที่มืดมิด วะอากลันอิควาตุตออามแน่นอนครับพี่ๆของท่านนบียูซุฟฟาริฮูดีใจกลับไปบ้านได้กินได้นอน ครับ อย่างอร่อย อย่างสนุกสนานอย่างสมใจของพวกเขา วานามูอาลันฟิรอชพี่ๆของท่านนบียูซุฟนอนอยู่บนที่นอนอันนุ่ม นอนอย่างสบายวานามูอาลันฟิรอช วายูซุฟฟินบิ แต่มาดูสิ ท่านนบียูซุฟอยู่อย่างไรนะครับว่ายูซุฟฟิลบิรีวาลาฟิรอสอยู่นอน ในบ่อลึกนั้นมีความมืดมิดสนิทและเสื้อผ้าของท่านนบียูซุฟก็ไม่มี แค่นี้คือความโหดร้ายของพี่ๆของนบียูซุฟที่ทำเอาเสื้อไปหลอกพ่อว่าหมาป่ามันกัดกินน้อง ไม่มีฟิรอสไม่มีที่นอนอันอ่อนนุ่มนะครับไม่มีอะไรเลยในบ่อลึกและวะลาตออามแล้วก็ไม่มีอาหารนะครับ วานาซียอิควานพี่ๆของยูซุฟนั้นวานาซียอิควานูยูซุฟวานามูวามานามายูซุฟ วามานาซียอาฮะดันวาบากิยายะกูบยัสวา วาบากิยายะกูบูยัสกูรูยูซุฟนะครับ พี่น้องที่รักของเรากับพวกเขาลืม ยูซุฟ วานาซียอิควานพี่ๆของยูซุฟต่างพากันลืมน้องของเขา น้องเล็กของเขา วานามูวามานามูพวกเขานอนกันอย่างสบายไม่มีความรู้สึกหนักใจอะไรแต่พี่น้องครับว่ามานามายูซุฟ น้องคือยูซุฟไม่ลืมนอนไม่ได้อะพี่น้องครับในบ่อลึก ไม่ได้นอน นึกถึงคิดถึงพ่อคิดถึงพี่คิดถึงน้องคนเล็กคือบินจามีน ว่ามานาซิยาอาฮาดันแต่ยูซุฟด้วยกับความรักไม่โกรธแค้น พี่ๆยังนึกถึงพี่ๆอยู่เสมอถึงแม้จะถูกพี่ๆทำอย่างไรก็ตามแต่ถ้าว่าวาบากิยายัสกูรู พ่อก็คือท่านนบียะกูบอะลัยฮิสสลามยังคงนึกถึงกล่าวถึงเสียใจกับท่านนบียูซุฟมากวะคานายูซุฟฟิลบิรีวะกานาตินบิรุอามีกในบ่ออย่างที่นำเรียนว่าเป็นบ่อที่มืด บ่อที่ลึกนะครับบิรุนอามีกันอามีคอตันอามีก็ทันเป็นบ่อที่ลึกมากๆวะกานาตินบิรุฟิลกอบะวะกานาตินกอบะตุนเมาฮิชะแล้วก็ในบ่อเนี่ยพี่น้องครับ มันลึกนะมันมีความมืดแล้วในป่านะครับเป็นบ่อที่อยู่ท่ามกลางป่าเนี่ย มันมีสัตว์ร้ายอย่างมากนะครับเมาฮิชะคือบรรดาสัตว์ร้ายเนี่ยมันก็อยู่กันมากมายคือพยานอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นกับนบียูซุฟอย่างมากวะกานะซาลิกฟิลไล วะกานันไลลาตุมุตลิมันและอะไรครับ ความมืดนะครับในป่าเวลาความมืดได้มาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันก็มืดอย่างในบ่อแล้วเนี่ยนะครับบ่อที่ท่านนบียูซุฟถูกจับโยนลงไปและความมืดของท้องทุ่งนะครับในป่านั้นมันมืดมิดไม่มีอะไรเลย นี่คือสิ่งที่ท่านนบียูซุฟได้รับ จากพี่ๆของท่านลองนึกดูนะครับว่า บรรดานบีทุกท่านนะครับ เป็นนบีที่อัลลอฮ์รักและเป็นนบีที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้นะครับเป็นข้อคิดให้กับเราเป็นนะครับเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามอยู่ในบ่อลึกนะครับนบียูซุฟรักพวกเขาลืม ยูซุฟแต่นบียูซุฟไม่ลืมพี่ๆยังคงรักยังคงให้ความรักต่อพี่ๆและโดยเฉพาะท่านนบียะกุบอะลัยฮิสสลามก็ร้องไห้เสียใจกับการจากไป กับการหายตัวไปของท่านนบียูซุฟเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อินชาอัลลอฮ์ครับเราคงจะติดตามเรื่องราวของท่านนบี ยูซุฟอะลัยฮิสสลามกันในโอกาสหน้าครับวันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะ วะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.